สวัสดีครับ พบกับอึ่งรถไถซิ่งหรืออึ่ง channel เมื่อนี้ หว่านข้าวครับ หว่านข้าวจะคล้องครับมัน มันฝนจะตก อ่าเครื่องมือพร้อม
ตกไปขึ้น
ฝนตกใส่เมื่อวานนั่นล่ะ ตีได้บ่ล่ะ แต่อยู่ลงกลางๆก็ยังยางได้อยู่ ลองลงไปยาง โอ้น้ำมันสิไหลทงเดียวนะทงนะ
โอ้ยจะมันขังหาแม่มันยังดอกยังกับบ่เฮ็ด ถ้ามันแห้งหมดแล้วน้ำมันหึมลงมาเห็นบ่ของเขามันแห้งจะ
ก็ยังว่ามันมาจากไหนน้ำทงนั้น
ไหน
นั่นทงเดียวนั่น
ไหนบ่พุ่น
ปล่อยลงมาบ่
พุ่นเดี๋ยวน้ำพุ่นมันซึมลงมา
อ๋อ
เมื่อนั้นมันหัวตัวพอไปอัดไว้ตัวนั้น
โอ้ย
จับในประคอตัวนึงมาแล่นมันก็
ปลาคอมาจากไหน
มันขึ้นมาผี
ตีได้อยู่มั้งพอ
ได้ไหม มาลง
ฮะดินมันบ่ลงมาฮะ
ต่อปีต้นตามพุ่มมันลากมันมาไข่ด้วย ยึดเป็นห้าร้อย
ยังมัดมาจังดี
ได้น้ำอยู่ดี
โอ้ยน้ำอยู่ดีไปแล้วนาน เพราะว่าเอ้าน้ำมันคือบ่เมิด
พุ่นที่งานพุ่นสองอันเขาพูดกับท่านได้พูดเลย
แต่ปกติเลย เออเขามาเดินหูดงานบนน้ำมันไหลลงมา
เมื่อนั้นเออ
มันมีอยู่ต่ำๆตรงหันหน่อยนึงแล้วก็ทงนั่นน่ะน้ำเต็มเลย ดูเครื่องพ่นข้าวครับ พ่นข้าว น้ำมันมีบ่ได้ซื้อน้ำมันมาบ่
วันข้างใน
เอาข้างล่างที่ก่อนยานฝน
ข้างออกขึ้นมาหนึ่งมาลงในทาง
เอาธงใดก่อนพอ
คงไง
ธงไง
เป็นไงไหนทำไงนะ
เออเอาธงไงก่อน พ่อบ่สร้างบ่สอบพ่ออยู่มั้งบ่ต้องทีบันไดมั้ง
ปานนี้เนาะ
บัวไผสิหวานเป็น
เออ เล่นเครื่องวิเอาวิเอายำแดงที่แล้วเธอกูวัน
อ่ะ ฟานทำมาชมพอมาแก้วว่านี่ข้องของไม่ทวดได้ห่าง
หาจดวานเขาเพิ่นบ่พ่อกระสอบเพิ่นวะ วานเขาอีหยัง
ครอบครัวผมตัวหมดตัว
พ่อสักว่าเพิ่นเขาเพิ่นเกิดเจอน้ำบ่ มีเม็ดลีบบ่ล่ะเขา
เขามันเป็นดำๆเดี๋ยวดอกเขาเพิ่นนั่นนะ เขาคือเขาเปียงน้ำนะ โอ้ยเขา
โอ้ยปนข้าวเหนียวหลายจน
ฮะ
เขาพ่นร้ายเขาทะเล็ก
ปนข้าวเหนียวหลาย
มัน
ขอปน
ปนข้าวเหนียว
เป็นไงล่าไปวันถวยไปได้มาท่าน
อ่ะ จะเก็บหยังใส่ได้ปัง
ฮะ ตัวใดเกียร์
นี่ตัวนี้เปิด
เปิดตัวใด
เปิดตัวนี้เปิดเขาเดือเขา
เนี่ยศูนย์
นี่ยกขึ้นนะ
ตัวใดคันเร่ง
นี่นั่นน่ะยกขึ้น
คันเร่งตัวนั้น แล้วนี่พ่นออกควายออกลายมึง
อืมยกขึ้น เร่งนี่ก็ไปสามเทือกับหมดเลย บ้านสองเทือที่ มันเยอะเก่งมาก
ข้าวเหนียว
ว่าที่ไปเอาเขาพ่อพระแก้วแล้ว รวมรวมน้ำทั้ง
ลืมลืมถ้วยครับ
ประกาศยัง
ประกาศไอ้ซ่องเทปบุญผาปา
ปลาที่รถ
เออเรามีรถโปรเจกตึงแล่นตามมันนะเก็บซ่องนะ บริจาคถ้วยไอ้บริจาค เสา เทศลา
นี่ค่ะ
จักวัดใดบุ พ่อละมั่งแม่เต็มแล้ว
เอ๊ะหมดเกี่ยวกัด
เครื่องหวานข้าว หวานข้าวก็ได้ฉีดยาก็ได้ ได้ทุกรูปแบบ ซื้อมาเครื่องอะไรแม่สามพันหกบ่
สามพันแปด
สามพันแปดเครื่องสามพันแปด
ยี่ห้อนะยี่ห้อมันก็แพงนะ
แล้ว ตามยี่ห้อ
เอาขนมหน่อยก็ให้
ของฉันหน่อยแหละหมูสาวนี่ของเขาหน่อยอีดี
ปลาเป็ดนะ
ตัวนี้ถังใหญ่ โลไม่รู้นี่ ขี้ต้มผ้าจำขาเด้อบัดนี้ ให้ทดสอบต้องพ่อ นะพ่อทดสอบก่อน โอ้ย รถรถ ดูลม ลมแรงครับ ไปเดี๋ยวไปดูกันหน้างาน ใครสนใจหว่านข้าวก็ ติดต่อได้นะครับ ที่บ้านหนองสโน ไปแล้ว ทดสอบให้พ่อหว่านก่อนแล้วผมก็จะลงตาม พ่อเป็นคนขับรถ ครับ จะเอาปีเอาหางก็ตามใจแล้ว เม็ดเม็ดข้าว โอ้ยออกดีเลย แปดไร่ครับ เริ่มบ่ายโมงครับจะเสร็จกี่โมง ไม่รู้นะครับดู ตีแบบ กลัวฝนมันลงครับเอาแบบ น้ำน้ำเลยครับ น้ำซึมมาตั้งแต่ข้างบนก็ยังไม่หวาน ฝนตกอาทิตย์หนึ่งแล้วยังไม่หมดครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ายันมาลุยขี้ตมอีกครับวันนี้ขี้ตมหรือขี้โคลนครับตกภาษาลาวหน่อยครับ ให้พ่อหวานครับ แล้วผมก็จะหวาน ผมก็จะหวานครั้งแรกผมก็ไม่เคยหวานนะ พ่อ พ่อบอกว่าน่าจะตีรอบเดียวเพราะดินมันเละ เละมากเลย กลัวฝนมันตกเพราะมันเป็นนา นาน้ำอยู่แล้วฝนตกวันนั้นแค่วันเดียวน้ำเต็มอ่ะ พ่อไปแล้ว ดูเม็ดข้าวใครสนใจก็ติดต่อได้ครับ ไถตีหวานครับครบชุด เดี๋ยวรุ่นนี้ ยันมา เอ็ม วาย สามห้าเจ็ด เอ ล้อเล็กครับ จะลงขี้ตมแล้ววันนี้ ตีน้ำตมๆ เพิ่งไถที่เขามา ตอนเช้า สิบ กว่าไร่ อันนี้ก็มาลงนาเจ้าของผ่านลอตเตอรี่ สองเมตร นี่ครับ ออกมา สิบสาม เมษาดู วันนี้ก็ วันที่ วันที่ วันที่แปดวันที่แปด แปดพฤษภา ออกมาวันที่สิบสามครับ ดูชั่วโมงการทำงาน เท่าไหร่แล้วเอ่ยสองร้อย สองร้อยยี่สิบสองชั่วโมง กี่วันแล้วเนี่ย สองอาทิตย์ สามอาทิตย์ ไม่ได้หยุดเลยครับฝนตกหนักก็ได้หยุดถ้าฝนไม่ตกก็ไม่ได้หยุดครับ เดี๋ยวเจอลุยขี้ตมครับ พ่อหวาน ให้พ่อหวาน หนึ่งธง เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวหวานเองครับ แล้วก็มาช่วยพ่อครับด้วย เดี๋ยวรอดูคลิป ต่อไปนะครับ ตอนนี้สาธิตการหว่านข้าวกันครับ พ่อหว่านข้าวเดี๋ยวมาดูการตีนากันนะครับ